เอาละค่ะคุณพี่
ลงมาคุยกับพี่หน่อยพวงระยะ
มีมีธุระอะไรด่วนหรือเปล่าคะ
ถ้าที่พี่ถามเด็กๆทุกคนภายในบ้านหลังนี้ รวมทั้งตัวพี่เอง ทุกคนต่างเห็นว่า พวงระยะเป็นคนผิด พี่เข้าใจดี เมื่อยามที่พี่เข้าไปรับราชการในเมือง ผู้ใหญ่ที่จะต้องดูแลความปลอดภัยของเด็กๆทุกคนภายในบ้านหลังนี้ พี่ก็เห็นว่าจะมีแต่พวงระยะคนเดียวเท่านั้น ถ้าหากว่า พวงระยะ จะดุจะด่า จะตีลูกตุ้มมงแบบแม่ตีลูกทั่วๆไป พี่จะไม่โกรธเลย แต่นี่พวงระยะทำกับลูกตุ้มมง ถึงกับเลือดตกยางออก ซึ่งพี่เรืองชัยคิดว่ามันมากเกินไป และถ้าพี่ไม่จัดการเรื่องนี้ให้มันจบไป ชาวบ้านเขารู้เห็น เขาก็จะติฉินนินทาว่าพี่เรืองชัยเป็นคนที่ไม่มีความยุติธรรมได้ เอาแบบนี้แล้วกันนะ พี่อยากให้เรื่องนี้นะมันจบได้ด้วยดี พวงระยะไปขอโทษลูกตุ้มมงเขาซะ ลูกคงจะเสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะคุณพี่
ไปขอโทษลูกนะ
คุณพี่พูดอะไรออกมาคะเนี่ยโอ้ย คุณพี่คะ พวงระยะเป็นใคร เป็นถึงพระหลานหลวง เลยจะให้คนอย่างยา ลดตัว ลงไปขอโทษเด็กที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้า ยังไม่ต้องมองเลยเหรอคะ คุณพี่ ยาไม่ขอโทษหรอกค่ะ
พวงระยะ เธอเป็นใครฉันเป็นใคร ฉันเดินชัยเป็นหัวหน้าครอบครัวภายในบ้านหลังนี้ ฉันสั่งให้เธอไปขอโทษลูกตุ้มมง เธอก็ต้องไปขอโทษ
คุณพี่ ยาบอกแล้วไง ว่ายาไม่ขอโทษ ถ้าจะให้คนอย่างยาไปขอโทษไอ้ตุ้มมง สิบนิ้วยาเนี่ยไหว้หมาก็ยังดีกว่า
มันบ้าไปเลยพวงระยะ
ทีมชาติไทยนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์
ไอ้ชัย
โอ้โห ถอยทำไมอะแม่
กูถอยมาตั้งหลัก
ถอยตั้งสามเก้า
ไอ้ชัย นี่มึงมึงกล้าเตะกูเหรอเนี่ย ฮะ อยู่กันมาจนมีลูกโตป่านนี้แล้ว มึงยังไม่เคยทำร้ายกูเลย อ๋อ ทำไมฮะ แหม พอได้ดิบได้ดีแหมมียศถาบรรดาศักดิ์เขาหน่อย ทำไปลืมเนื้อลืมตัวอีวัวลืมตีน ลืมไปแล้วไง ที่ได้ดีทุกวันนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะชายกระโปรงกูอีพวงระยะยังไงวะ
พอชัยกับผมก็เธออย่างนั้นเหรอ
โอ้ยนำห่างไปแล้วสองประตูต่อศูนย์ โอ้โห
พวงระยะ ทุกวันนี้ที่ฉันกระบวนเดินชัยได้ดี ก็เพราะตัวของฉันเอง ไม่ใช่เพราะว่าฉันอาศัยชายกระโปรงของเธอคุ้มกะลาหัวฉันเลย พูดอะไร ขอโทษพี่มาเดี๋ยวนี้
กูไม่ขอโทษ
บอกให้ขอโทษ
กู ไม่ขอโทษทำไมกูไม่ขอโทษ
ขอโทษได้ไหม โอ้ยเป็นสามประตูต่อศูนย์
ทนไม่ไหวแล้วโว้ย
เฮ้ย โอ้ตอนนี้เกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้น สวนไปสวนกลับสวนกลับ สวนกลับ เฮ้ยอ้าว นอน โอ้โห อ๋อเอาตัวเนี้ยใส่ถุงด้วย อะไร เนี่ย
กูจุกกูพูดไม่ออก
จุกพูดไม่ออก
เออ
แล้วทำอะไรอันเนี้ย
กูด่าแม่ไอ้เรืองชัย
อืมด่าแม่เขาแล้วมาทำมือแป๊บ
แม่มันชื่ออียิป
อ๋อ
เออ
คุณว่าคุณย่า
เดี๋ยว เตะถ้ากำลังเข้ามากูเตะหมดเลย
สูตรสูตรสูตร
เฮ้ย เฮ้ยไม่ต้องมายุ่ง มึงเป็นตัวเรื่อง โอ้ย ไอ้ชัย มึงกล้าทำกับกูถึงขนาดนี้ มึงไม่รักกูเลยใช่ไหม กูไม่มีความหมายกับมึงอีกแล้วใช่ไหมฮะ มึงเอามีดมากรีดหัวใจกูไปเลย มึงมากรีดสิ ต่อให้มึงกรีดหัวใจกู มึงก็ไม่เห็นหัวใจกูหรอก เพราะว่าตอนนี้ หัวใจของหนูนะ
อยู่ที่ไอ้บิ๊กหมดแล้วใช่ไหม
มันตัดงบว่ะ เออ รู้ก็ดีแล้วถ้าอย่างนั้นก็เลิกกันไปเลย เลิกไปเลย
เธอพูดอะไร
ไม่รักกันก็เลิกกันไปเลย
นี่ลูกโตเธอป่านี่นะ เธอจะมาท้าเลิกเหรอ ภรรยาคิดดีแล้วเหรอ
เลิกสิ
ถ้าเธออยากเลิก ก็เลิกไป
มันไม่ง้อด้วย
ไม่ใช่แม่
มีเรื่อง
แม่พ่อ อะไร
เออ ไม่ง้อก็ไม่ง้อจริงวะ
กินข้าวได้หรือยังลูก
หัวคนเดียว หัวคนเดียวทำไมทำไมเห็นแค่นี้จะเลิกจะเลิกโอ้จะง้อจะง้อ ทำเป็นจะง้อ ไปแน่เลิกก็เเอาจะงอจะงอเถอะ ไม่งอก็ไม่งอสิวะ ผัวคนเดียวหาใหม่ก็ได้ ไอ้หนูไอ้หนูลูกใครลูก
หนูลูกแม่
ไอ้หนูลูกแม่ไอ้หนูไปกับแม่ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ หนูไปกับแม่
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรอแม่แม่ไปเก็บข้าวเก็บของก่อนลูก
ได้เลย
ขอบคุณพี่
ผู้ชายสมัยนี้ เนี่ยลูกเอ้ย ใหม่ๆก็ดีแหละ ใหม่ๆมันก็รักแหละแม่เอ้ย
ขอบคุณครับ
อุ้ยแรกๆนะเรียกหนูอย่างนั้นหนูอย่างนี้
ขอบคุณยาย
จะไปไหนก็พาฉันไปด้วยตลอดผู้ชายอย่างนี้คบไม่ได้ เอากระตังก่อนแล้วกัน ขอบคุณค่ะน้องนนท์ค่ะค่ะที่เลิกกับผัวแล้วค่ะ เลิกกับผัวแล้วไปหาผัวใหม่แถวนี้ก่อน